เมื่อป่วยเป็นมะเร็ง ผู้ป่วยมักจะเกิดอาการกังวลและสงสัยว่าจะต้องดูแลตัวเองอย่างไร ซึ่งการใช้ชีวิตนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากหรือซับซ้อนไปกว่าเดิมมากเท่าไหร่ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือความเข้าใจ ความตั้งใจ ความใส่ใจ และไม่ต้องกังวลใจ เพื่อให้ผลการรักษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หกข้อต่อไปนี้คือสิ่งที่ควรกระทำเมื่อรู้ว่าเป็นมะเร็งก็มีดังนี้ หนึ่ง ทานอาหารใหม่และสดสะอาด หลีกเลี่ยงอาหารที่ยังดิบและหมักดอง สามารถที่จะรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลได้ แต่ก็ควรรักษาระดับให้พอดี และควรทานโปรตีนที่มีคุณภาพดี เช่น ไข่ขาว เนื้อไก่ เนื้อปลา หรือจะหันมาทานเต้าหู้แทนก็ได้ และนอกจากนี้ยังสามารถรับประทานอาหารทะเลได้ด้วย สอง รักษาน้ำหนักให้ดี อย่าปล่อยให้น้ำหนักลด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่กำลังรักษาด้วยยาเคมีบำบัดหรือฉายรังสี เพราะหากน้ำหนักลดจะส่งผลให้ประสิทธิภาพในการรักษาลดลง การรักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะจึงมีความสำคัญมาก สาม ระวังอย่าให้ท้องผูก เพราะถ้าหากท้องผูกจะส่งผลให้ผู้ป่วยมะเร็งกินไม่ได้ น้ำหนักลดคลื่นไส้อาเจียน ท้องอืด ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของการรักษา ดังนั้นผู้ป่วยมะเร็งจึงควรรับประทานผักผลไม้ ดื่มน้ำให้มาก เพื่อป้องกันอาการท้องผูก แต่หากดูแลตนเองแล้วยังท้องผูกก็สามารถรับประทานยาระบายได้ สี่ ออกกำลังกายหรือทำงานเท่าที่ทำไหวหลายคนที่ป่วยเป็นมะเร็งคิดว่าจะต้องนอนพักผ่อนอย่างเดียว ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว นอกจากการพักผ่อน ยังมีผลของการศึกษาแสดงให้เห็นว่าผู้ป่วยที่ทำงานระหว่างรักษามะเร็งทำให้ได้ผลของการรักษาที่ดีกว่ากับผู้ป่วยที่นอนพักอย่างเดียว ดังนั้นหากสามารถทำงานหรือเคลื่อนไหวร่างกายออกกำลังกายได้หลังการรักษาก็ควรจะทำ เพราะนอกจากจะช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายแล้ว มีผลการศึกษาแสดงให้เห็นว่ายังช่วยลดอาการปวดตึงข้อส่งผลให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรงไปด้วย เว้นเสียแต่ในกรณีที่รักษาด้วยยาเคมีบำบัดบางชนิดที่อาจจะทำให้รู้สึกเหนื่อย และจำเป็นจะต้องนอนพักผ่อนเป็นสัปดาห์ ห้า พักผ่อนให้เพียงพอและถูกต้อง นั่นคือไม่ได้นอนหลับทั้งวัน แต่เป็นการนอนตามนาฬิกาชีวิต ซึ่งเวลาในการนอนของแต่ละคนจะไม่เท่ากัน และควรเข้านอนก่อนเวลาห้าทุ่มจะดีที่สุด ควรจะนอนให้ได้วันละ แปดถึงเก้า ชั่วโมง นอนหลับได้ดีหรือไม่ ให้ดูที่ว่าเมื่อตื่นนอนต้องไม่มีอาการอ่อนเพลีย และไม่มีอาการอ่อนเพลียในช่วงกลางวันด้วย หก ดูแลจิตใจให้ดี นอกจากจะคิดดีทำดีแล้ว การระวังเรื่องความเครียดเป็นสิ่งสำคัญ เพราะความเครียดจะทำให้มะเร็งรุกรามได้เร็ว เมื่อฮอร์โมนความเครียดหลั่งออกมา จะทำให้มะเร็งเติบโตขึ้น และทำให้มะเร็งเกิดอาการดื้อยา มะเร็งจะกระจายตัวได้มากขึ้น ดังนั้นความเครียดจึงไม่เป็นผลดีต่อการรักษามะเร็ง ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งจึงควรมีสติและทำใจให้สบายใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นั่นก็เป็นเรื่องเดียวที่คุณจะต้องทำเพื่อตัวคุณเอง เพื่อให้การรักษามะเร็งเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง